กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เด็กชายชนะบุญพรหมสาขา เด็กชายชลณัฐอุ่มเจริญ เด็กหญิงนฤดีชัยนอก เด็กหญิงณัฐนิชานาคประสิทธิ์ เด็กหญิงนิชนันบุญบรรลุ เด็กหญิงปณิกาสุปินโน เด็กชายปิยบุตรจันแสง เด็กหญิงพัชรพรอุตสาหะตระกูล คะแนนสูงสุดกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เด็กชายภัทรดลพานแก้ว เด็กชายภัทรศักดิ์สายป้อง เด็กชายวงศธรศรีปฐมกุล เด็กหญิงวริศราเย็นฉ่ำ เด็กชายวุฒิพัฒน์ศรีลาแยง เด็กชายเกรียงวุฒิบูรณสิงห์ เด็กชายทีทัศน์นวมงาม